สิ่งหนึ่งที่จะขาดเสียไม่ได้ในกระบวนพยโยยาตราชลมากก็คือเสียงเฮเรือที่เปรียบเสมือนสัญญาณแห่งการเริ่มต้นพระราชพิธีที่สูงค่าของชนชาวไทยเสียงเฮเรือที่สอดประสานกับเสียงดุริยะประโคมอย่างกลมกลมนืนนี้นอกเหนือจากทําให้เกิดความไพเราะงดงามในกระบวนแห่แล้วยังเป็นสัญญาณให้ฝีพายจํานวนมากรับรู้จังหวะการพายให้พร้อมเพรียงกัน กระตุต้นให้เกิดความฮึกเหิมเปลี่ยนความเหน็ดเหนื่อยจากระยะทางที่ยาวไกลให้กลายมาเป็นความสุขสนานรื่นเริงแทน ทำนองการเหแบ่งเป็น3ช่วงคือช้าละวะเหเป็นท่วนทานองช้าฝีพายพายช้าๆเนิบๆท่่นทานองนี้ใช้ในขณะเริ่มเคลื่อนกระบวนเรือเมื่อฝีพายเริ่มเข้าที่จะมีการเปลี่ยนอิรยาบถเพื่อให้ฝีพายสนุกสนานเคลื่นเครงขึ้นโดยใช้ทำนองมูลละเห และเมื่อใกล้ถึงที่ประทับเตรียมเทียบท่าพนักง,งานเหตุจะขึ้นทำนองสวาเหตที่มีลักษณะคล้ายมูลเหตแต่ต่างตรงสวาเหตุนั้นฝีพายจะขานรับทุกครั้งเมื่อพนักง,งานเหตุขึ้นเป็นการเล่นฝีพายเมื่อจนถึงที่หมาย เฮเรือหลวงในปัจจุบันนี้ได้นำเอาบทเฮเรือซึ่งเจ้าฟ้าธรรมธิเบศทรงนิพนธ์เมื่อตอนปลายสมัยกรุงศรีอยุธยามาใช้ในการเหตุเสมอบทร้อยกรองที่เรียกว่ากาบเฮเรือโดยมีลักษณะชันทลักษ์คือการเกลื่อนนำด้วยโครงสีสุภาพหนึ่งบทตามด้วยกาบยานี11ไม่จำกัดจำนวนบทเจ้าฟ้าธรรมธิเบศหรือเจ้าฟ้ากุ้งคือผู้ทรงนิพนธ์กาเฮเรือ ที่มีความไพเราะและยึดถือเป็นแม่แบบของการแต่งกาพเรือในสมัยต่อมาเมอความในกาพเรือนั้นเป็นบทพรรณนาถึงความงดงามและลักษณะของเรือในกระบวนพารญยาตรารวมถึงการชื่นชมธรรมชาติสองฝั่งน้ำมีบทชมนกชมไม้และชมปลาเสียงเหเรือที่ไพเราะงดงามประกอบกับลีลาและท่วงท่าการพายที่เข้มแข็ง เสียงพายกระทบน้ำเหล่านี้ล้วนเต็มไปด้วยชีวิตจิตใจนำพาริ้วกระบวนเคลื่อนไหวไปตามกระแสน้ำอย่างมีจังหวะจากโคนและตราตรึงใจชนชาวไทยเสมอมา